สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Rungthip Timkratoke ค่ะ กับ เอ่อตอนนี้ครูมาช่องไหนรู้ไหมคะ ช่อง Facebook ค่ะ เพราะตอนนี้นะคะครูโดนทักหนักมาก หลังจากเมื่อก่อนครูส่วนใหญ่จะไลฟ์ในเพจใช่ไหมคะ พอมาไลฟ์ใน Facebook โห คนใหม่ๆเข้ามาทักเยอะมาก ตอนนี้ค่ะ Facebook ปล่อยให้เห็นเยอะมากเนาะ ให้เห็นเยอะมากๆ เดี๋ยวครูเช็คด้วยนะคะ ว่าตอนนี้นั่งตัวตรงไหม โอเค ภาพชัดเสียงชัดตัวตรงนะคะ ใครเข้ามานะคะ ใครเป็นแฟนคลับของครูกระแตนะ อย่าลืมกดติดตามกดติดดาวด้วยค่ะ วันนี้เรามาเจอกันในหัวข้ออะไรเอ่ย ในแคปชั่นอ่าหัวข้ออย่างกับนักเรียนเลยเนาะ ถ้าหัวข้อนี่เหมือนนักเรียนเลยค่ะเอาแคปชั่นนะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะไม่อ่าสวัสดีค่ะ เรายอดวิสตอมครูเดือนนะคะ เข้ามา โอ้ตัดริบบิ้นให้ คือจะบอกว่าถ้าเป็นหัวข้อนี้จะนึกถึงสมัยเรียน แต่ถ้าวันนี้มากับแคปชั่นที่ที่บอกไว้ว่าอะไรคะครูเดือนคะแคปชั่น อย่าหยุดตั้งเป้าหมายเพราะใครบางคนนะคะ จริงไหมคะ วันนี้ใครค่ะหยุดเป้าหมายเพราะคำพูดของใครบางคน สวัสดีค่ะ คุณ ณัฐยา นะคะ คุณณัฐยานะคะปักหมุดทักชื่อเล่นด้วยนะคะ เพราะว่าครูนะคะเห็นเป็นแบบโปรไฟล์เป็นโปรไฟล์นะคะ ไม่รู้ว่าใครต่อใครค่ะ ตอนนี้ Facebook Facebook เขาปรับค่าให้ครูชัดมากๆเลยนะคะแตะแค่หน้ากล้องนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูปรับปรับตัวเองนิดนึงนะคะ ขาวสว่างออร่านะคะ เจิดจ้า ภาพชัดเสียงชัดนะคะ ครูเดือนบอกว่า เอฟ ซี มาแล้ว เอฟ ซี ย่อมาจากแฟนคลับเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวใครไม่รู้ว่า เอฟ ซี มาจากอะไรนะคะ เอฟ ซี มาจากแฟนคลับค่ะโอเคนะคะ สวัสดีค่ะสปปลาวนะคะ น้องวีโวนะคะ น้องกระต่ายนะคะ โอ้โหเข้ามากันแบบรัวๆนะคะ วันนี้นักธุรกิจทั่วโลกไม่ว่า เอ่อซีกโลกไหนเข้ามาในไลฟ์นี้ของครูกระแตเยอะมากๆนะคะ วันนี้เป็นการไลฟ์ในหัวข้อคือเราไม่หยุดตั้งเป้าหมาย เพราะใครบางคนเนาะวันนี้เราตั้งเป้าหมายเพื่อตัวเราเอง เรามีชีวิตอยู่เพราะ เพราะเราจริงไหมคะ วันนี้เราอยากสำเร็จเราอยากมั่งคั่ง เราอยากเหลือเฟือ เราอยากดีเราอยากเด่น เราอยากได้ เราอยากประสบความสำเร็จ เราอยากเป็น เราอยากจะไปสู่ความฝันที่เราเคยฝันไว้ แต่ความฝันจะเป็นจริงได้เกิดจากความสำเร็จเกิดจากการตั้งเป้าหมาย หลายคนฝันอย่างนู้นฝันอย่างนี้ ฝันอยากมีเงินในบัญชี ฝันอยากได้ท่องเที่ยว ฝันอยากจะดูแลครอบครัว ฝันอยากจะมีบ้าน ฝันอยากจะมีรถ ฝันว่าอยากทำงานสบายๆจริงไหมคะ ไม่ต้องลำบากอ่า ไม่ต้องลำบากนะคะ เดี๋ยวครูนั่งขยับแป๊บหนึ่งโอเคได้ละ ไม่ต้องลำบาก แต่วันนี้อ่า ครูแข่งกับกล้องอยู่นะคะครูแข่งกับกล้องของครู แต่ว่า ทุกวันเนาะสองทุ่มบริษัทแม่มดออนไลน์จะให้เราอะค่ะมีห้องเรียนในกลุ่มไลน์ลับนะคะสองทุ่มตรงก็เข้าเรียนออนไลน์ในกลุ่มไลน์ลับ ใครอยากใครอยากประสบความสำเร็จในบริษัทแม่มดออนไลน์นะคะตอนนี้แม่มดออนไลน์โด่งดังมากๆตอนนี้ครูนะคะครูกระแตรับสอนออนไลน์สอนนักธุรกิจออนไลน์นะไลน์นี้คือเน้นคนที่ต้องการมาทำธุรกิจกับครูกระแตเพราะวันนี้การที่ เราเข้ามาอยู่ในบริษัทแม่มดออนไลน์จริงไหมคะ vivo เนาะวิววิว vivo นะคะสปปลาวนะคะการที่เราเข้ามาอยู่ในบริษัทแม่มดออนไลน์เรามาทำธุรกิจจริงไหมคะถ้าเราอยากทำธุรกิจก็คุยกันเรื่องทำธุรกิจ ดีไหมคะทำอย่างไรให้ธุรกิจเราเติบโตทำอย่างไรให้ธุรกิจของเราอ่ะมั่นคงทำอย่างไรให้คนมาร่วมทำธุรกิจกับเราอย่างมากมายวันนี้คือเป้าหมายค่ะแต่สิ่งที่ครูออกมาไลฟ์วันนี้ค่ะการไลฟ์คือการมาให้ค่ะใครอยากให้ใครอยากแบ่งปันไลฟ์นี้นั่นคือการแชร์ค่ะจริงไหมคะวันนี้ใครเข้ามาแล้วแชร์ไลฟ์นี้ออกไปให้ กลุ่มคนที่อยู่สปป.ลาวนะคะเขาจะได้รู้ว่าบริษัทแม่มดออนไลน์เป็นธุรกิจการทำออนไลน์ที่เป็นธุรกิจเรียกได้ว่าเป็นธุรกิจที่หลายคนจับตามองเป็นธุรกิจที่ทุกคนเขาเรียกว่าฟันธงได้เลยนักธุรกิจฟันธงได้เลยว่าเป็นธุรกิจที่มั่นคงและยั่งยืนใครบ้างคะที่ไม่ทำธุรกิจในออนไลน์ตอนนี้เป็นไงคะใครที่ไม่ทำธุรกิจในออนไลน์เป็นอย่างไรบ้างโอ้โหลงทุนก็เยอะ เสียเวลาและพลังคนก็น้อยและคนที่มาทำธุรกิจในออนไลน์มีใครบ้างคะ ระดับโลกทั้งนั้นเจ้าสัวบิลเกต อาลีบาบา นักเขาเรียกว่าอะไรคะ นักธุรกิจ คนที่เป็นมหาเศรษฐีระดับโลกจริงไหมคะมหาเศรษฐีระดับโลกเขาทำธุรกิจในออนไลน์แล้วคุณเป็นใครที่จะไม่ทำธุรกิจในออนไลน์แต่ มีแต่นะทำไมต้องมาทำธุรกิจในบริษัทแม่มดออนไลน์ ไปทำกับแบรนด์อื่นได้ไหมสวัสดีค่ะ เค พี ไอ น้องรุ่งนะคะสวัสดีค่ะ Wisdom โค้ชสี่นะคะบอร์ดผู้บริหารสูงสุดนะคะเข้ามาการันตีในไลฟ์นี้เป็นนักธุรกิจเชกเช่นเดียวกันนะคะตบเท้าเจ้าของธุรกิจนะคะตบเท้าเข้ามาร่วมทำธุรกิจกับบริษัทแม่มดออนไลน์เยอะมากๆวันนี้เป้าหมายนะคะไม่ว่าใครจะบอกว่าการทำออนไลน์เป็นอย่างไรนะคะแต่เป้าหมายของเราอะค่ะเราเข้าใจแล้วว่าออนไลน์ยั่งยืนออนไลน์ได้ Passive Income แน่นอนออนไลน์สร้างมรดกให้ได้ หลายคนออกมาไลฟ์สดหลายคนใช้สื่อในออนไลน์ ทุกช่องทางด้วยนั่นคือเครื่องหมายการันตีว่าคุณต้องตัดสินใจร่วมทำธุรกิจกับการทำออนไลน์แล้วค่ะทำไมต้องเป็นบริษัทแม่มดออนไลน์อย่างที่บอกค่ะ บอร์ดผู้บริหารทุกท่านเข้ามาการันตีบอร์ดผู้บริหารทุกท่านล้วนแล้วแต่เป็นนักธุรกิจจริงไหมคะวิสตอมโค้ชสิจริงไหมคะครูเดือน และน้องลุงก็เป็นลูกสาวของแม่บุญชูที่เป็นเจ้าของกิจการร้านบุญชูที่ นครราชสีมาจริงไหมคะวีโวถ้าครูกระแตอ่านภาษาสปปลาวไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะคะต้องขอประทานอภัยนะคะอ๋อเพราะบางคำอ่านได้นะคะเพราะว่าภาษาของเราใกล้เคียงกันมากๆภาษาของเราใกล้เคียงกันมากๆแต่ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาร่วม ในไลฟ์นี้แล้วก็เข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทแม่มดออนไลน์ยินดีต้อนรับนะคะหุ้นส่วนรายใหญ่ที่สปปลาวตอนนี้โอ้โหทุกคนนะคะเห็นความมั่นคงในการทำธุรกิจออนไลน์กับบริษัทแม่มดออนไลน์เยอะมากๆและนักธุรกิจส่องหนักมากๆไม่ใช่นักธุรกิจที่มีเงินอย่างเดียวนะคะนักธุรกิจที่เป็นนักเครือข่ายขายตรงนะคะนักธุรกิจที่มีเงินทุนละมีเงินนอนในบัญชีแบบโหนอนจริงๆนะคะเงินในบัญชีนี่นอนนิ่งจริงๆค่ะดอกเบี้ยนี่ไม่แทบมองไม่เห็นจริงๆค่ะและตอนนี้ค่ะแม่มดออนไลน์ครับโด่งดังมากๆ fever สุดๆนั่นคือนางสิบสองค่ะทุกคนโอนเงินทุกคนเอาเงินสดกำเงินสดๆมา หนึ่งแสนสองพัน บาทเข้ามาร่วมทำธุรกิจกับบริษัทแม่มดออนไลน์เป็นเรื่องแบบโอ๊ยปกติเลยจริงไหมคะหนึ่งแสนกับสองพัน บาทเงินแสน หนึ่งแสนกับสองพันเข้ามาร่วมทำธุรกิจกับบริษัทแม่มดออนไลน์สวัสดีค่ะโค้ชนุชนะคะสวัสดีค่ะโค้ชปั่นคนใหม่เข้ามารัวสวัสดีค่ะมาดามหมูนะคะนี่คือทุกคนเป็นนักธุรกิจอยู่ในบริษัทแม่มดออนไลน์ทีมงานของครูกระแตนะคะเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่กับครูกระแตนะคะวันนี้การันตีอยู่ในไลฟ์นี้ทุกคนสวัสดีทุกคนนะคะแชร์ไลฟ์นี้ออกไปเนาะให้คนที่แบบว่าเฮ้ยเงินแสนหายากบอกเลยเงินแสนหาง่ายที่บริษัทแม่มดออนไลน์และเงินแสนต่อเงินล้านจริงไหมคะเงินแสนต่อเงินล้านการันตีแชร์ไลฟ์นี้ออกไปค่ะสวัสดีค่ะวิสดอมคูลดาก็เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นสิบเอ็ด ท่านที่อยู่ในบอร์ดผู้บริหารสูงสุดการันตีอีกหนึ่งท่านนะคะจากเจ้าของธุรกิจออนไลน์นะคะทุกคนทำธุรกิจทุกด้านมาหมดแล้ว แต่ทำไมคุณสงสัยไหมว่าเฮ้ยนักธุรกิจต่างๆเข้ามาจบและ ยึดบริษัทแม่มดออนไลน์เพราะอะไรคะนักธุรกิจต้องการเรื่องอะไรคะผลกำไรจริงไหมคะครูเดินบอกว่าแชร์แล้วค่ะครูขอบคุณมากค่ะใครแชร์ขอให้ได้ทีมงานแบบรัวๆถาโถมเข้ามานะคะแชร์ไลฟ์นี้ออกไปค่ะเพราะไลฟ์ของครูคือการไลฟ์สร้างทีมค่ะสร้างธุรกิจค่ะเชิญชวนนักธุรกิจนะคะคุณกัญญาพรนะคะยินดีต้อนรับนะคนใหม่เยอะมากๆนะคะครู ไม่รู้จักไม่คุ้นเคยนะคะแฟนคลับใหม่กดติดตามกดติดดาวเอาไว้นะคะเพราะครูจะมาไลฟ์สดก็อยู่ประมาณช่วงเวลานี้ค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะและสวัสดีคนที่สนใจร่วมทำธุรกิจกับครูกระแตนะคะบอกได้เลยค่ะไลฟ์นี้พาคนมีเงินแสนและต่อยอดนะคะเงินต้องต่อยอดนะคะเงินเขามีพลังงานของเขาค่ะยิ่งมีเงินเยอะก็ยิ่งดึงดูดเงินเข้ามามากขึ้นมากขึ้นเงินเขามีพลังงานของเขาอยู่ในตัวจริงไหมคะเงินออกดอกออกผลได้ค่ะแต่เราต้องเป็นคนที่ เป็นคนพรวนดินใช่ไหมคะใส่ปุ๋ยพรวนดินให้เงินของเรางอกเงยนี่แหละค่ะมารับเทคนิคขั้นเทพกับครูกระแตนะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสวัสดีคุณสุนิสานะคะโอ้คนใหม่เข้ามารัวๆสวัสดีค่ะน้องแมวนะคะนี่ก็คือคนที่จะมาเป็นนะคะ คนรวยคนรวยที่รู้แล้วใช่ไหมคะว่าน้องแมวรู้แล้วเนาะว่าบริษัทแม่มดออนไลน์นะกาแฟยกลังขายง่ายมากๆจริงไหมคะนางสิบสองคือเริ่มปิดตำนานกันไปแล้วค่ะเป็นเรื่องปกติแล้วค่ะตอนนี้ เราพูดถึงนางร้อยลังแล้วค่ะการันตีนะคะว่านางร้อยลังเกิดขึ้นในบริษัทแม่มดออนไลน์แน่นอนแล้วก็อยู่ในทีมงานของครูกระแตการันตีฟันธงค่ะบอกเลยค่ะว่าพลังงานขึ้นของบริษัทแม่มดออนไลน์ดึงดูดคนมาให้รวยค่ะมาให้สำเร็จค่ะมาให้เจอคำว่า passive income มาเจอคำว่าความยั่งยืนและได้มรดกจริงๆที่อื่นไม่มีสวัสดีค่ะอาจารย์พ่อนะคะอาจารย์พ่ออาจารย์บรรพตนะคะเข้ามาการันตีเห็นไหมคะว่าไลน์นี้คือดึงดูดนักธุรกิจค่ะใครไม่ใช่นักธุรกิจใครไม่ใช่นักลงทุนนะคะ คิดว่าไลน์นี้อาจจะไม่เหมาะสมนะคะอาจจะฟังแล้วไม่เข้าใจหรืออะไรนะคะแต่ไลน์นี้บอกได้เลยเป็นไลน์ของกลุ่มนักธุรกิจนักลงทุนใครที่อยากลงทุนใครอยากจะทำธุรกิจออนไลน์แชร์ไลน์นี้ออกไปให้เยอะๆค่ะแล้วคุณจะรู้ว่ากลุ่มนักธุรกิจนักลงทุนมีเยอะมากขนาดไหนคุณรู้ไหมคะว่าการลงทุน แบบอื่นๆใช้เงินลงทุนเยอะมากแต่การลงทุนในบริษัทแม่มดออนไลน์คุณรู้ไหมคะลงทุนน้อยมากๆเมื่อสักครู่นะคะน้อยไหมคะหนึ่งแสนกับ สองพัน บาทแต่สามารถสร้าง ผลตอบแทนผลกำไร โอ้โหถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เยอะหลายเปอร์เซ็นต์ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์จริงไหมคะ ถ้าเงินนอนนิ่งๆในบัญชีตอนนี้บอกได้เลยค่ะ ศูนย์จุดนะคะศูนย์จุดเปอร์เซ็นต์นะคะน้อยมากๆไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงจุดห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไป แต่บริษัทแม่มดออนไลน์การลงทุนถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะนักธุรกิจเขาจะพูดถึงเรื่องเปอร์เซ็นต์จริงไหมคะได้ประมาณหกสิบเจ็ดกว่าเปอร์เซ็นต์เยอะมากๆมีธุรกิจไหนให้มากกว่านี้บ้างไหมคะ มีธุรกิจไหนให้มากกว่านี้ไหมคะไปซื้อทองราคาทองสูงนะคะและตอนนี้คุณคิดว่า พอคุณจะขายทองไปซื้อนะตอนนี้แล้วคุณขายคุณว่าคุณจะได้ ต้นทุนได้เปอร์เซ็นต์การลงทุนที่เท่าไหร่จริงไหมคะถ้าคุณลงทุนในอสังหาณตอนนี้อสังหาใช้เวลาในการได้ผลตอบแทนจริงไหมคะลงทุนโหตอนนี้เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ลงทุนในหุ้นเป็นยังไงคะเสี่ยงไหมคะแต่การลงทุนในบริษัทแม่มดออนไลน์ทำไมเกิดนางสิบสองกำเงิน หนึ่งแสนสองพัน หนึ่งแสนสองพัน บาทมาวางที่บริษัทแม่มดออนไลน์รับกาแฟไปหกร้อยกล่อง และรับเงินขวัญถุง ได้กาแฟและมีเงินขวัญถุงจากท่านประธาน สามพัน บาทมีที่ไหนคะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ด่วนเลยค่ะว่ากี่เปอร์เซ็นต์รับกันสดๆก่อนอ่ะ หนึ่งแสนสองพัน นะคะได้รับเงินขวัญถุงกลับไปนะคะเอาแค่เงินขวัญถุง ประมาณเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ละแค่เงินนะคะแค่เอาเงินนะคะเงินสดๆนะคะมาซื้อกาแฟหกร้อยกล่องรับเงินขวัญถุงจากท่านประธานไป สามพัน ก็บวกมากกว่าดอกเบี้ยธนาคารอีกจริงไหมคะและที่สำคัญ เดี๋ยวมีมูลค่าทองโอนให้อีก สองพันเจ็ดร้อย บาท โอ้รับไป สามพัน บวกอีก สองพันเจ็ดร้อย ห้าพันเจ็ดร้อย แล้วค่ะ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ หนึ่งแสนสองพัน นะคะ ประมาณเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ เกือบ หกเปอร์เซ็นต์ เยอะไหมคะมีดอกเบี้ยมีแต่ดอกเบี้ยเงินกู้ใช่ไหมคะ หกเปอร์เซ็นต์ แต่นี่คือดอกเบี้ยเงินรับสดๆเลยค่ะยังไม่นับเกี่ยวกับที่เราเอาไป ต่อดอกต่อผลสร้างผลกำไรจริงไหมคะครูระดาไฟลุกเลยจริงไหมคะโอ้โห อาจารย์พ่ออาจารย์บรรพตบอกว่าชูป้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คำพูดชัดเจนเสียง เอ่อ รับ ทุ่มเต็มพลังนี่ค่ะนักธุรกิจมาการันตีอยู่ในไลน์นี้แชร์ไลน์นี้ออกไปค่ะ บอกได้เลยว่าใครอยู่ในบริษัทแม่มดออนไลน์ทำธุรกิจกับบริษัทแม่มดออนไลน์คุณมีแต่กำไรกำไรกำไรค่ะแล้วคุณมีแต่ได้กับได้ และสิ่งที่หลายคนตามหานั่นคือคำว่า passive income น้อยที่จะมีคำว่า passive income จริงไหมคะน้อยมากๆพนักงานประจำไม่มีแน่นอนค่ะพนักงานประจำไม่มีแน่นอน นักธุรกิจรายนี้สำหรับนักธุรกิจนักลงทุนเจ้าของกิจการถ้าเจอวิกฤตถ้าถูกปิดสั่งปิดอย่างโควิดเนี่ยค่ะธุรกิจเขาเรียกว่าล้มละลายล้มหายหรืออีกคำหนึ่งคือคำว่าเจ๊งจริงไหมคะเจ๊งไปเรียบร้อยแล้วมีหลายที่พนักงานถูกเลิกจ้างถูกเลเยอท์เยอะมากๆใครญาติเจอบ้างคะสวัสดีค่ะ เค พี ไอ ครูอิฟสวัสดีค่ะครูนุชณจพักนะคะทีมงานที่เป็นเจ้าของธุรกิจที่อยู่ในไลน์นี้การันตีด้วยเจ้าของธุรกิจทั้งนั้นใครไม่ทำธุรกิจกับบริษัทแม่มดออนไลน์ครูบอกว่าโอ้ เสียดายเสียชาติเกิดเพราะว่า ยุคนี้ต้องทำธุรกิจออนไลน์เท่านั้นและปักหมุดกับบริษัทแม่มดออนไลน์โรงงานไม่ต้องสร้างลูกจ้างไม่ต้องมีบัญชีคุณไม่ต้องทำค่ะแต่เราเสียภาษีนะคะเรานะคะสร้างตัวเองและเราได้ช่วยเหลือผู้คนสร้างคนละให้เขาได้สุขภาพดีกาแฟเนี่ยโหเป็นนวัตกรรมสารอาหารนะคะคือไปดูรีวิวค่ะพูด พูดแล้วแบบว่าเป็นเป็นชั่วโมงก็ไม่จบเกี่ยวกับสารอาหารผลลัพธ์รีวิวเยอะมากๆแม้แต่ตัวครูนะคะตัวครูเองนะคะวันนี้ มีแต่คนทักว่าหน้าเด็กลงหน้าเล็กลงและผิวจะใสไปไหนโอ้โห จะ คือเขาเรียกว่าจะใกล้เหยียบเลขห้าแล้วนะคะจะใกล้แล้วค่ะเก้าแล้วค่ะเพราะว่าอายุหลักสี่เนี่ยคือต้องสร้างธุรกิจให้มั่นคงและต้องเตรียมตัวเกษียณแล้วจริงไหมคะทำไมบางคนบอกว่าหกสิบเกษียณตอนนี้ไม่ค่ะตอนนี้สี่สิบ เอ่ออ่าสี่สิบกลางๆอ่ะสี่สิบกลางๆขยับมานิดนึงนะคะแต่ใกล้แล้วค่ะใกล้เลขห้าเนาะสี่สิบกลางๆอยากได้ความมั่นคงอยากเกษียณอยากใช้ชีวิตแบบอิสระละได้จริงๆครัวค่ะเกษียณละไม่ได้ทำงานประจำละอยู่บริษัทแม่มดออนไลน์ทำธุรกิจกับบริษัทแม่มดออนไลน์เกษียณเรื่องของเวลาแล้วค่ะไลฟ์สดเมื่อไหร่ก็ได้จริงไหมคะสวัสดีค่ะมาดามแมรี่นะคะเข้ามาการันตีนะคะ เหมือนมีใครจะมา battle นะคะมีคนจะ battle เหรอคะ โอเค เวลาจะไม่ได้นะคะโอเคเดี๋ยวครั้งหน้านะคะเดี๋ยวครูจะกดรับ battle นะคะอาจจะกดผิดหรืออะไรนะคะ แต่บอกได้เลยค่ะไลฟ์นี้ครูบอกเมื่อกี้กำไรแค่กำไรเงินสดที่ท่านประธานให้เงินขวัญถุงและเงินทองนะคะไม่เกี่ยวกับกำไรขายปลีกนักขายหรือนักขยาย คุณจัดได้เลยจะขายส่งยกลังหรือจะเป็นกำไรขายปลีกแต่ถ้าใครนะคะมีร้านอยู่แล้วแนะนำกำไรขายปลีกดีมากๆแต่ถ้าใครนะคะมีทีมงานมีเครือข่ายขายยกลัง เป็น คนกลางค้าส่งก็เป็นธุรกิจอีกอย่างหนึ่งที่กำไรเยอะมากๆขายปลีก สี่หมื่นแปดพัน อะ ถ้าขายแบบว่าขายยกลัง หนึ่งหมื่นห้าพัน โอเคไหมคะลองคำนวณดูนะคะนักคำนวณนักธุรกิจครูบอกได้เลยค่ะแต่ถ้าใครเป็นนักขยายบริษัทแม่มดออนไลน์นะคะเราจ่ายทุกชั้นค่ะทุกชั้นค่ะทุกสาขาทุกกล่อง ทุกสิ่งทุกอย่างบริษัทแม่มดออนไลน์นะคิดคำนวณด้วยระบบแอปพลิเคชัน เราทำธุรกิจเราไม่ได้มาเล่นขายของฉะนั้นระบบสำคัญจริงไหมคะมีระบบสำคัญที่สุดแต่ที่สำคัญค่ะทำออนไลน์ไม่ได้ทำอยู่แค่ บ้านเราทำธุรกิจออนไลน์ได้ทั่วโลกจริงไหมคะทีมงานของครูกระแตอยู่ในไลน์นี้เยอะมากๆที่อยู่ฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปเข้ามาในไลน์นี้ครูสอนเทคนิคและครูถ่ายทอด การทำธุรกิจออนไลน์ผ่านมือถือเครื่องเดียวนี่ค่ะเดี๋ยวนี้โอ้โหวิธีการวิดีโอคอลนะคะประชุมผ่านซูมประชุมผ่านไลน์มีครบทุกอย่างที่เราจะสื่อสารซึ่งกันและกันจริงไหมคะขอบคุณทุกคนที่แชร์ไลน์นี้ออกไปนะคะเพราะว่าไลน์นี้ค่ะจะพาทุกคนนะคะ พาทุกคนมามั่งคั่งเหลือเฟือค่ะเราจะพาคนมารวยและเรารวยแล้วเราจะช่วยคนได้เยอะจริงไหมคะวีโวอยู่สปป.ลาวมีเงินสัก ร้อยล้านกีบจะไปทำอะไรดีคะจะไปช่วยเหลือผู้คนได้เยอะไหมร้อยล้านกีบเนี่ย ประเทศไทยหนึ่งร้อยล้านบาทโอ้โห จะไปสร้างวัดจะไป ร่วม ทำบุญนะสร้างโรงพยาบาลหรือจะทำบุญอะไรได้เยอะมากๆจริงไหมคะสวัสดีค่ะ เค พี ไอ ตู้ชบาภัยคนนี้ก็เป็นทีมงานที่เขาเรียก มือหนึ่งเลยนะคะหัวใจของคนสำเร็จนี่ดูไม่ยากเลยค่ะจริงไหมคะหัวใจของคนสำเร็จดูไม่ยากเพราะมีเป้าหมายมองแล้วว่าบริษัทแม่มดออนไลน์คือที่สร้างมรดกได้จริงคนที่เข้ามาโดยส่วนใหญ่มีครอบครัวจริงไหมคะมีครอบครัวสวัสดีค่ะ รอยัลรอยัล รอยัลนะคะเดี๋ยวครูต้องหอรินนิดนึงนะคะรอยัลวิสดอม ครูพี่แคทนะคะเข้ามาการันตีในไลฟ์นี้ครูพี่แคทนี่ก็โอ้โห ธุรกิจมากมายแล้วก็มาการันตีคนที่มีประสบการณ์ในการในการทำธุรกิจนะคะคนใหม่นะส่องแม่มดออนไลน์คุณสังเกตได้เลยค่ะคนที่อยู่ในบริษัทแม่มดออนไลน์เขามีประสบการณ์ในการทำธุรกิจ เขาถึงตกผลึกที่ บริษัทแม่มดออนไลน์เห็นประโยชน์เห็นแล้วว่าความมั่งคั่งค่ะความมั่งคั่งและความมั่นคงอยู่ที่บริษัทแม่มดออนไลน์ทำไมครูกระแตต้องถือเครื่องคิดเลขใหญ่ขนาดนี้เพราะเราคำนวณเงินกันด้วยหลัก หลักร้อยล้านหลักพันล้านค่ะวันนี้ความมั่นคงของบริษัทแม่มดออนไลน์นะคะครูกระแตการันตีให้ค่ะทำไมถึงกล้าการันตีแตกต่างจากแบรนด์ออนไลน์ที่ทั่วไปนะคะเขาขายแค่คอร์ส จบไปแค่หนึ่งคนนะคะหรือเน้นให้เจ้าของบริษัทรวยอยู่คนเดียวแต่บริษัทแม่มดออนไลน์เน้นเรื่องของพลังทีมการทำทีมค่ะเปิดสาขาเราค่ะเป็นเจ้าของธุรกิจเนาะอาจารย์พ่อเนาะเราเป็นเจ้าของธุรกิจบริหารธุรกิจด้วยตัวของเราเองแต่ถามว่าเราจะต้องไป สั่งงานชี้งานไม่ค่ะมีระบบให้ทุกคนนะคะเป็นเจ้าของทุกคนเป็นเจ้าของจริงไหมคะ ทีมงานที่มา มาทักครูกระแตก็เป็นเจ้าของธุรกิจเขามี mindset ของการเป็นเจ้าของธุรกิจ น้องตู้ชบาภัยก็มี mindset ของการเป็นเจ้าของธุรกิจก็บริหารธุรกิจของตัวเองน้องลุง แม้แต่น้องลุงนั่งวีลแชร์นะคะสุขภาพร่างกายคือการนั่งวีลแชร์สุขภาพเกิดเป็นมาตั้งแต่เกิดแต่น้องลุงก็เป็นเจ้าของธุรกิจมีทีมงานด้วยนะน้องลุงมีทีมงานเห็นไหมคะมีรายได้นี่คือเสน่ห์ของการทำธุรกิจในบริษัทแม่มดออนไลน์ชื่อบริษัทแม่มดออนไลน์แต่คุณรู้ไหมคะช่องทางการทำธุรกิจในบริษัทแม่มดออนไลน์เยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของออนไลน์หรือออฟไลน์ออฟไลน์เป็นเรื่อง basic อยู่แล้วค่ะเรามีญาติพี่น้องเครือข่ายขายตรงหรือมีหน้าร้านมีร้านยามี warehouse มีคนรู้จักคือได้ทุกพื้นที่สำหรับคนที่กินกาแฟสำหรับคนที่รักสุขภาพสำหรับคนที่เป็นความดันเบาหวานนิ้วล็อกเหน็บชาพากินสันมะเร็งเอาครบ ในเรื่องของสารสกัดที่ดูแลสุขภาพ บอกได้เลยค่ะสรุปสรุปนะคะว่า เพื่อคนบนโลกใบนี้เอาง่ายๆนะผลิตภัณฑ์ของบริษัทแม่มดออนไลน์เพื่อคนบนโลกใบนี้สองรายได้ก็เพื่อคนบนโลกใบนี้จริงไหมคะฉะนั้นไม่มีอะไรที่เราจะไม่เลือกทำธุรกิจกับบริษัทแม่มดออนไลน์ในเมื่อเป็นธุรกิจสีขาวทำไมใช้คำว่าธุรกิจสีขาวจดทะเบียนถูกต้องเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะจ่ายที่โรงงานโรงงานก็เสียภาษีจริงไหมคะจดทะเบียนก็เสียภาษีให้รัฐบาลจริงไหมคะและแบรนด์ของบริษัทแม่มดออนไลน์ กดเก้าเก้านะคะสวัสดีค่ะท่านประธานนะคะมาดาม หนิงผู้หญิงหมื่นล้านค่ะบอกได้เลยค่ะท่านประธานของเรานะมาดามหนิงผู้หญิงหมื่นล้านเข้ามาการันตีความมั่นคงค่ะทุกคน แชร์ไลน์นี้แล้วก็ปักหมุดบอกคนที่ส่องพวกเรานะคะว่าแม่มดออนไลน์โคตรมั่นคงเลยค่ะมั่นคงไม่เท่าไหร่นะยังมั่งคั่งเหลือเฟือด้วยค่ะที่นี่เต็มไปด้วยความมั่งคั่งเหลือเฟือเท่าไหร่ก็ได้เลยค่ะเต็มที่เพราะที่นี่เราให้จริงๆค่ะสอนวิธีการให้ทุกคนค่ะเป็นเจ้าของธุรกิจในเมื่อคนที่รวยนะคะคือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจจริงไหมคะนักธุรกิจนักลงทุนย่อมรู้ดีค่ะคนรวยคือคนที่ทำธุรกิจไม่ใช่ลูกจ้างจริงไหมคะฉะนั้นแชร์ไลน์นี้ชวนคนมาทำธุรกิจ เจ้าของแบรนด์มาการันตีเรียบร้อยนะคะมาดามหนิงผู้หญิงยุคใหม่หรือมาดามหนิงผู้หญิงหมื่นล้านค่ะหมื่นล้านมั่นคงไหมคะพอไหมคะครูหนิงมาบอกว่าดูไลน์นี้มียอดอาจารย์ พ่อจากอุตรดิตถ์ yes อ้ายกรี๊ดค่ะเห็นไหมคะการันตีที่นี่ใช้พลังงานนะคะพลังงานเงินค่ะดูดนะคะพลังงานความรู้พลังงานศักยภาพในตัวของทุกคนค่ะดูจากต้นแบบนะท่านประธานมาดามหนิงผู้หญิงหมื่นล้านนะคะพลังงานท่านสูงมากฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะบอร์ดผู้บริหารทั้งสิบเอ็ดท่าน Wisdom ทั้งสิบเอ็ดท่านจะขนาดไหนและ Royal Wisdom และบอร์ดผู้บริหารและผู้นำสูงสุดแต่ละท่านโอ้โหบอกได้เลยค่ะและทุกคนที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับบริษัทแม่มดออนไลน์จริงไหมคะเข้ามาเพื่อเป็นเจ้าของธุรกิจ ครูหนิงบอกว่าเราย่อโลกให้คนมั่งคั่งเหลือเฟือแบบไม่แบ่งแยกวุฒิการศึกษาใช่ค่ะไม่แบ่งแยกวุฒิการศึกษาไม่แบ่งแยกคุณวุฒิวัยวุฒิอะว่าได้เลยค่ะไม่แบ่งแยกคุณวุฒิวัยวุฒิทุกคนทำได้น้องลุงทำได้น้องน้ำหวานก็ไลได้จริงไหมคะน้องน้ำหวานลูกแม่พึ่งโอ้โหที่นี่หรือสว เอ่อจะบอกว่าเราย่อครูพี่แคทเป็นสวก็ไม่ได้เนาะ เลขหกเลขหกกลับเป็นเลขสามได้จริงไหมคะหรือแม่หนูเล็กเจ้าของกิจการไม่ว่ารุ่นไหนนะคะเราย่นย่อให้ทุกคนนะคะมั่งคั่งเหลือเฟือเยอะมากๆเดี๋ยวครูนะคะ เข้าระบบของบริษัทแม่มดออนไลน์นะคะพาทุกคนนะคะไปเรียนในกลุ่มเรียนรายรับห้องห้างนะคะ และใครสนใจการทำธุรกิจแบบมั่งคั่งเหลือเฟือนะคะทักครูกระแตและทักทีมงานในไลฟ์ของครูกระแตได้เลยนะ ครูหนิงยังบอกการันตีอีกครั้งหนึ่งนะคะนักธุรกิจตบเท้าเข้ามาเพราะเราช่วยให้คนมั่นคงในออนไลน์นี่ค่ะทั้งมั่งคั่งเหลือเฟือและมั่นคงในออนไลน์ ท่านประธานมาการันตีนะคะและครูกระแตก็การันตีอีกคนหนึ่งและทุกคนที่อยู่ในไลฟ์เนี่ยเจ้าของธุรกิจการันตีทุกคนแชร์ไลฟ์นี้ออกไปเพื่อช่วยเหลือผู้คนค่ะการันตีในไลฟ์ชัดเจนนะคะเราไปเข้าห้องเรียนในกลุ่ม ไลน์ปิดกันนะคะห้องห้างค่ะและใครอยากจะเรียนแบบเทคนิคขั้นเทพวันนี้ครู ครูใช้เวลาระยะสั้นๆนะคะแต่แฝงด้วยรายได้นะใช้ หนึ่งแสนสองพัน นะคะสร้างธุรกิจให้เป็นเงินล้านทักครูกระแตและทักทีมงานนะคะร่วมงานกับเรานะคะมีแต่เวทีที่ใช้ ดึงศักยภาพแลกกับเงินหลายร้อยล้านอันนี้เชื่อและการันตีในไลฟ์นี้มากๆนะสวัสดีค่ะครูพิรักษ์โอ้ทุกคนเข้ามาในไลฟ์นี้กันเยอะมากๆขอบคุณมากๆนะคะวันนี้คนสำเร็จนักธุรกิจนักเครือข่ายขายตรงมาการันตีอยู่ในไลฟ์นี้เยอะมากๆใครใครไม่ทำคุณเงินหายไปหลายร้อยล้านจริงไหมคะท่านประธานใครไม่ทำธุรกิจกับบริษัทแม่มดออนไลน์คุณพลาดเงินในอากาศและพลาดการเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่เป็นเจ้าของธุรกิจไม่มีที่ไหนให้เราได้ขนาดนี้เงิน เขาเรียกว่าเงินแสนสร้างเงินหลายร้อยล้านครูบอกได้เลยค่ะว่าสำเร็จแน่นอนและย่นย่อเวลาด้วยค่ะ ยิ่งการออกมาไลฟ์อ่ะจะทำให้เราอ่ะขยายธุรกิจไปได้จริงๆค่ะอ่ะเดี๋ยวครูจบไลฟ์นี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันไลฟ์หน้านะคะครูให้ทุกคน follow และติดตามนะให้ follow และติดตาม ครูรับคนที่ต้องการนะคะเพราะว่าวันนี้วันที่สิบเอ็ดและใครอยากจะใช้เลขวันที่สิบเอ็ดนะคะสร้างธุรกิจหรือใครอยากจะใช้คำว่าวันแม่ค่ะเพราะบริษัทแม่มดออนไลน์แม่คือคำว่ายิ่งใหญ่มากๆใครจะใช้คำว่าแม่ในวันที่สิบ สอง ปิดนะคะ หนึ่งแสนสองพัน บาทนะคะเป็นนางสิบสองโอ้โห ถ้าใครนะเป็นนางสิบสองวันที่สิบสองใช้งบ หนึ่งแสนสองพัน บาทในการเป็นนางสิบสองเลขสิบสอง สิบสองมาการันตีว่าคุณอยากปักหมุดขยายธุรกิจ ด้วยเลขหนึ่งสองของคุณให้เป็นตัวเลขชีวิตเราเกิดมาด้วยตัวเลขการันตีด้วยตัวเลขจงเชื่อค่ะว่าคุณเลือกทำธุรกิจในวันที่ดีที่สุดวันที่สิบสองครูก็มองว่าเฮ้ยสิบสองเดือนแปดโอ้และเป็นวันแม่แล้วก็ร่วมทำธุรกิจกับบริษัทแม่มดออนไลน์และมีครูกระแตเป็นแม่ทัพแม่ทีมเป็นแม่ทีมรายใหญ่ที่ คอยพาคนนะคะเป็นครูเป็นโค้ชชี้นำคุณและถ่ายทอดเทคนิคเขาเรียกว่ามาสำเร็จมารวยเขาเรียกว่าครูหนิงปักหมุดที่หมื่นล้านละ คุณมาเป็นหุ้นส่วนคุณคิดว่าคุณจะ ไปที่เท่าไหร่ มาดามหนิงผู้หญิงหมื่นล้านคุณคิดว่าคุณจะอยู่ที่เท่าไหร่หลักร้อยหลักพัน หรือคุณจะเฉียดหลักหมื่นล้านอยู่ที่คุณค่ะเลือกร่วมทีมกับครูกระแตนะคะเป้าหมายใหญ่เราไปด้วยกันค่ะแต่ถ้าเป้าหมายเล็กนะคะแนะนำ ติดตามไลฟ์คนอื่นได้นะคะแต่ถ้าเป้าหมายใหญ่นะคะติดตามครูกระแตได้เลยค่ะเพราะครูกระแตปักหมุดเขาเรียกว่ามาเพื่อสำเร็จมาเป็นนักธุรกิจออนไลน์แล้วพบกันนะคะทักทีมงานของครูกระแตทุกคนปักหมุดปักพิกัดฝากเบอร์โทรฝากร้านได้นะเพราะครูเชื่อว่าคนอยากทำธุรกิจกับพวกเราเยอะมากๆใครสนใจนะคะร่วมทีมกับครูกระแตทักมาได้เลยค่ะไปเรียนในกลุ่มเรียนรายรับกันค่ะเลยมาสิบนาทีละขอบคุณมากค่ะแล้วพบกันไลฟ์หน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ